สมัครสมาชิกช่องเพื่อรับสติกเกอร์ข้างชื่อสุดเท่ที่ไม่เหมือนใครไปเลย สมัครเข้ามากันเยอะๆนะครับ ขอบคุณครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิป สวัสดีนะครับผมวันนี้ในช่อง Toner nine นะครับผมวันนี้อยู่ในเกม Roblox โหมด WarTycoon สงครามบ่อน้ำมันของเรานั่นเองนะครับผมนะ วันนี้เราอยู่ในดีของน้องเพนอีกแล้วเหรอ มานะครับผมวันนี้ผมจะพามาเปรียบเทียบ MI 24 High กับ AH 64 Apache นะครับผมนะว่ามันต่างกันมากแค่ไหนเว้ยความคุ้มค่าแล้วกันนะ สำหรับคนที่อยากได้ โอเคสำหรับคนที่ยังไม่มีทั้งสองหรือมีแล้วลำใดลำหนึ่ง แล้วก็มาพูดคุยกันว่ามันเป็นยังไงนะท่านผู้ชม ผมสงสัยเว้ยมันจะต่างกันมากแค่ไหนนะโอเคถ้ากดรับชมคลิปฝากกดไลค์ให้ถึง9ไลค์ได้ไหมครับผมท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนมา เดี๋ยวผมจะพามาดูกันเลยว่ามันต่างกันมากแค่ไหนนะเดี๋ยวเราจะมาดูสถานะก่อนที่เราจะเอาไปทดสอบกันดีกว่ามันต่างกันแค่ไหนนะ MI 24มีที่นั่ง10ที่นั่งเว้ย AH 64นี่จะมีที่นั่ง2นะเรื่องกระสุนอะไรเดี๋ยวค่อยพูดต่อไปแล้วกัน มาโอเคเดี๋ยวเราไปดูข้อแรกกันเลย โอเคข้อที่1เรามาดูความเร็วความคล่องตัวในการเคลื่อนที่นะครับผมนะ Apache นี่ผมสังเกตมันจะความเร็วมันจะอยู่ที่170นะท่านผู้ชมแม็กซิมัมนะอะไรเนี่ยเห็นไหมเข็มมันบอกว่า170นะที่เหลือเข็มอะไรผมไม่รู้อ่ะ ความพลิ้วอ่ะไหนความคล่องตัวในการเคลื่อนที่เป็นไงใน เรามาเคลื่อนที่ในหลายๆท่านี่ในอย่างเช่นเราจะวนแบบนี้ ความคล่องตัวมันก็สูงนะท่านผู้ชม ความเร็วก็170ใช่ไหมถ้าบินไปข้างหน้าแบบนี้170เห็นไหมมาเขียน speed ใช่ความเร็วปะวะน่าจะใช่เลยก็จะประมาณนี้หรือเปล่าสำหรับความเร็วความคล่องตัวนะมันก็คล่องมากเลยทีเดียวแหละ ความเร็วก็เร็วมากนะ นี่วนไปวนมาวนไปวนมา โอเค ก็จะประมาณนี้สำหรับความเร็วความคล่องตัว ของ Apache ก็ถือว่าเร็วมากคล่องมากโอเคไปดู MI 24กันเลย แต่สถานะของ MI 24มันจะความเร็ว มันจะช้ากว่านะท่านผู้ชมแต่ผมไม่รู้ว่ามันจะต่างกันมากแค่ไหนเว้ยนี่เห็นไหมเข็มความเร็วขึ้นแล้วท่านผู้ชมในฮี เดี๋ยวมันช้ากว่าที่ไหนมันเร็วกว่าดิเป็น190ใช่เหรอหรือกูตาลายเองวะ แต่ความคล่องตัวผมว่ามันหันซ้ายหันขวาน่าจะเท่าๆกันกับ AH 64หรือเร็วกว่านิดหน่อยวะ ความเร็วบินเร็วกว่านะท่านผู้ชม190กิโลเมตร ต่อชั่วโมงหรือเปล่าเขาเรียกกันอย่างนี้ใช่ไหม ความเร็วเร็วกว่านะความคล่องตัวก็คล่องกว่านิดนึง อันนี้จะเติมเอานะ999 Robux กันเลยทีเดียว แต่ AH 64ทำภารกิจเอาเว้ยเผื่อใครยังไม่รู้นะทำภารกิจ ใช้เฮลิคอปเตอร์ไปยิงคน15คนนะแล้วเราก็จะได้ AH 64มาก็ถือว่าเป็นคอปเตอร์ฟรีนะแต่อันนี้มันเติมเอานะ999 Robux ผมก็ลองเอามาเปรียบเทียบกันเฉยๆเรื่องความเร็วความคล่องตัวนี่ MI 24กินขาดเลยท่านผู้ชมมันคล่องตัวกว่าและเร็วกว่าโอเค มานะท่านผู้ชมข้อต่อมาเราจะดูในเรื่องของความถึกนะเว้ย ความถึกนี่ Apache มันจะบางกว่ามากเลยนะความถึก MI 24นี่จะถึกกว่าเห็นไหมขีดนี่3ขีด <laughs> อันนี้มีขีดหนึ่งแต่ผมอยากรู้ว่ามันต่างกันแค่ไหนโอเคเดี๋ยวเราจะมาทดสอบ Apache 64ก่อนละกันเดี๋ยวมันต้องทดสอบแบบนี้ให้มันต้องปิด safe zone ก่อน มันค่อยจะยิงได้เว้ยโดยสิ่งที่เราจะใช้ทดสอบในการยิงคอปเตอร์นั้นก็คือ snipe ระเบิดนะพอดีน้องเพนเขามี snipe ระเบิด โอเคยิง1ครั้งเป็นไงบ้าง2ครั้ง3ครั้งควันขโมงกันเลยทีเดียว เดี๋ยวกูตกเวรกรรม3แล้วนะท่านผู้ชม4ครั้ง5ครั้ง6โอ้โห6ครั้งแล้วท่านผู้ชมถึกมาก7 7แล้วท่านผู้ชมไม่เลยละครั้งที่7ไม่กันเลยทีเดียว ก็7ครั้งนะขนาดมันบางกว่านะเนี่ย เดี๋ยว ถ้าเกิดว่า MI 24นี่จะไม่21ครั้งเลยเหรอเพราะว่า เขาเรียกอะไรนะ Apache มันจะบางกว่าขีดหนึ่งใช่ไหมอันนี้มันจะหนัก <laughs> มันจะหนักบ้าเลยมันจะถึกกว่า3ขีดกันเลยทีเดียวผมต้องยิงเอาสไนระเบิดยิง21ครั้งเลยเหรอใช่ไหมเดี๋ยวผมขอลองได้ป่ะท่านผู้ชม <laughs> ใครขี้เกียจดูก็ไปดูข้อต่อไปรอเลยก็ได้ <laughs> เดี๋ยวผมขอยิงก่อน1ครั้งในขีดมันลดเยอะป่ะวะ โอ้โหเดี๋ยวขอทดสอบไปเรื่อยๆดิ2ครั้ง3ครั้งความถึก4ครั้ง4แล้วท่านผู้ชมนะ4แล้วโอเค4แล้ว5ครั้ง6ครั้งท่านผู้ชม7 7แล้ว โอ้โห7 8 9 10 10ครั้งไม่ต่างกันมากว่ะ ความถึกก็ไม่ต่างกันมากนะแล้วขีดที่มันบอกว่ามันถึกมากมัน ก็ไม่ได้ถึกมากอะไรนะ ใช่ไหม อาปาชีเมื่อกี้ยิงไปกี่ครั้งวะ 6-7 ครั้งหรือเปล่าใช่ไหม โอเคเรื่องความถึก MI 24ก็ชนะ <laughs> ต่อมาเราจะมาพูดในเรื่องของกระสุนปืน bomb missile อะไรต่างๆในทั้งสองลำกันนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะมาพูดถึงของ AH64 ก่อน AH64 นี่มันจะมี ให้เพื่อนด้านหน้าเราสามารถมานั่งยิงได้นะท่านผู้ชมนะ เป็นกระสุนเจาะเกราะนะที่โคตรแรงกันเลยทีเดียวผมว่านี่แบบรัวมาก โอเคก็สามารถให้เพื่อนมานั่งนี้ได้นะครับผมโอเคมาดูต่อกันเลย ในเรื่องของกระสุน bomb missile ต่างๆใน AH64 ของเรานะครับผมจะมี bomb แบบไม่ได้ล็อกเป้านะก็คือ38นัดก็มากกันเลยทีเดียวนี่เราสามารถคลิกเมาส์ยิงได้รัวๆแบบนี้ก็ถือว่าโหด แล้วก็จะมี bomb ประเภทล็อกเป้านะครับผมซึ่งเรากด F ในการยิงนะครับผมมันจะขึ้นกรอบสีแดงนะไว้ก่อนใช่ไหม พอมันล็อกเป้าสำเร็จมันก็จะขึ้นกรอบสีเขียวแล้วก็กด F ยิงไปได้ประมาณนั้นโอเคเดี๋ยวมาทำตัวอย่างให้ดูนี่เห็นไหมมันจะขึ้นสีแดงแบบนี้ใช่ปะ แล้วมันไม่แดงต่อวะเนี่ย นี่เห็นปะเห็นปะ มันยังไม่เห็นนี่มันจะล็อกเป้าสีแดง โอ้ยเป็นกรรม มันจะขึ้นเป้าสีแดง พอมันขึ้นเขียวเราก็กด F ยิงนะท่านผู้ชมนี่เห็นไหมมันก็จะล็อกเป้าให้เรานี่ยิงโดนคู่ต่อสู้อะไรก็ว่ากันไป แล้วก็กด G นะกด G จะมีพลุนะครับผม ถ้าเราโดน missile ล็อกเป้าประมาณนั้นแล้วก็สามารถกด G ยิงพลุเพื่อล่อ missile ไปหา อะไรนะไปหาพลุได้อะไรประมาณนั้นนะครับผม bomb ล็อกเป้านี่จะมีทั้งหมด8นัดนะครับผม cooldown นานมาก <laughs> บอกเลย bomb ของ Apache นี่ cooldown นานมากนะ bomb ล็อกเป้าแต่ข้อดีก็คือมันสามารถล็อกเป้าได้ทั้ง ยานพาหนะทางบกแล้วก็ทางอากาศอะไรก็ว่ากันไปนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูความ การ cooldown ของ missile ดีกว่าว่ามัน cooldown นานแค่ไหนดูนะ bomb cooldown นานมากนะผู้ชม ทั้งสองเลยนะ ทั้งล็อกเป้าทั้ง bomb ธรรมดานะ กว่าจะเต็มน่าจะนานอยู่เกือบ1 นาทีหรือเปล่า โอเคก็จะประมาณนี้นะสำหรับ missile แล้วก็กระสุน bomb ต่างๆในอาปาชีของเรานะครับผม แต่เรื่อง damage นี่ไม่ต้องพูดถึงนะแรงอยู่แล้ว แรงมากๆโคตรแรง มาเรามาพูดถึงเรื่องกระสุน bomb missile ต่างๆใน MI 24นะ MI 24นี่ไม่รู้ว่าจะมีที่นั่งตรงนี้ไปทำไมวะท่านผู้ชมวะ ผมไม่รู้ว่ามันทำอะไรนะนั่งตรงเนี้ยแต่มันมีที่นั่งในเครื่องนี่10ที่เลยนะเนี่ยถ้าเราเปิดมาดูตรงนี้เห็นปะ มันจะมีที่นั่งก็คุ้มค่าสำหรับ999 Robux กันเลยทีเดียวนี่เห็นไหม โอเคปิดประตูไว้โอเคเรามาพูดถึงเรื่อง bomb missile ต่างๆดีกว่า ลักเสียงไข่มันยิงอะไรวะเมื่อกี้ปะ bomb missile ต่างๆกระสุนต่างๆนะครับผมใน AH64 นะครับผม AH ไม่ใช่ MI24 มันจะมีกระสุนธรรมดานะแต่มันไม่ธรรมดามันเป็นกระสุนระเบิดไปท่านผู้ชมนี่เราสามารถยิงมันเป็นกระสุนระเบิดนะ มัน cooldown เร็วมากท่านผู้ชมเรายิงออกไปแป๊บเดียวนี่มัน cooldown ให้เราใหม่แล้วนะสมมติเรายิงหมดแม็กเนี่ย มันมีเป็นร้อยนัดเลยนะท่านผู้ชมแบบเราสามารถยิงได้แทบตลอดเวลาดูดิ ดูดิแบบ ดูดิพอมันหมดมัน cooldown อย่างไวท่านผู้ชมนะอันนี้คือข้อดีเลย แต่ข้อเสียของมันคือมันไม่มี bomb ล็อกเป้าเหมือน AH64 นะอันนี้คือ ไม่ได้เลยทีเดียวเพราะว่ามันสู้กับคอปเตอร์ลำบากมากนะเอาตรงๆ อาปาชีนี่มันล็อกเป้าเว้ย นี่แล้วก็ มี bomb นะนี่ยิงไปพร้อมกับ bomb นี่บอกเลยบรรลัยแน่นอน แต่ bomb มัน cooldown ไม่นานนะ bomb 20กว่านัดใช่ไหม24นัดใช่ไหม bomb ก็ cooldown นานระดับหนึ่งแต่ก็ไม่นาน น่าจะเร็วกว่าอาปาชีอยู่นะการ cooldown ของ bomb แต่ MI 24นี่ก็ damage แรงนะยิงคน น่าจะนัดเดียวจอดนะกระสุนระเบิดนี่ประมาณนั้นนะ แต่ข้อดีคือมันจะยิง safe zone แตกเร็วมากนะผู้ชม ยิงพูดง่ายๆยิงแตกเร็วกว่า AH64 อะถ้าเอา AH64 มายิง safe zone ชาวบ้านเขาก็ แตกช้ากว่า MI24 นะนี่เห็นไหม MI24 แบบมันจะยิงได้ไม่ยั้งอะไรประมาณนั้นกระสุนแทบจะไม่ cooldown เลยอะไรก็ว่ากันไป นี่ หรือเท่ากันวะท่านผู้ชมแต่ความรู้สึกผมว่า MI24 มันยิง safe zone แตกเร็วกว่านะ แตกเร็วกว่า AH64 อันนี้เป็นความรู้สึกนะ ถ้าใครจะยังไงก็สามารถ Comment คุยกันได้ โอเคก็จะประมาณนี้ในเรื่องของกระสุนนะก็ ผมให้ AH64 แล้วกัน เพราะว่ามันมีบอมล็อกเป้านะท่านผู้ชม มานะครับผมต่อมาเราจะมาพูดถึงเรื่องความคุ้มค่านะเอา AH64 ก่อนแล้วกัน AH64 นี่ มันจะมีที่นั่ง2ที่นะมันที่นั่งน่าจะน้อยกว่า MI24 หรือเปล่าวะความคุ้มค่าแล้วมันเวลาทำภารกิจเอานี่ก็ เขาเรียกว่าอะไรนะมันไป ต้องใช้คอปเตอร์ยิงคนอะไรวะเนี่ย ประเด็นคือกูเข้าเซิร์ฟที่มีคนน้อยยังมีคนมายิงกูอีก พูดถึงไหนแล้วว่าเมื่อกี้เห็น แล้วก็ bomb เนี่ยจะมีให้คนนั่งด้านหน้านะท่านผู้ชมไม่ใช่ bomb เนี่ยเป็นปืนกลด้านหน้านะ แล้วก็ สิ่งที่จะได้มาใช่ไหมมันต้องทำภารกิจเอาใช่ไหมใช้คอปเตอร์ยิงคน15คนอะไรก็ว่ากันไปนะ สำหรับคนที่ rebirth 3รอบขึ้นไปนะถึงจะทำได้เพราะว่า rebirth 3รอบจะได้คอปเตอร์อะไรประมาณนั้นนะครับผม แล้วก็สิ่งที่คุ้มค่าก็คือมันมี bomb ล็อกเป้าไว้ท่านผู้ชม นี่ bomb ไว้กด F ล็อกเป้าแต่ข้อเสียคือ cooldown นานอะไรประมาณนั้นแหละผมว่ามันก็คุ้มระดับหนึ่งคุ้มมาก แต่มันจะบางมันจะบางมันจะไม่ถึกมากอะไรประมาณนั้นนะ โอเค ก็จะประมาณนี้หรือเปล่าสำหรับความคุ้มค่าผมก็ให้มันคุ้มนะ คุ้มมากๆกันเลยทีเดียวแหละ สำหรับของฟรีนะ ส่วน MI24 นี่เติมเอาโอเคเดี๋ยวเราไปพูดถึง MI24 กันต่อเลย มาเรามาดู MI24 นะครับผม MI24 นี่มันจะ มีที่นั่ง10ที่นะท่านผู้ชม10ที่เลยนะอันนี้ผมก็ได้พูดไปต้นคลิปแล้วใช่ไหมรอบหนึ่งขอพูดอีกรอบหนึ่งแล้วกัน ความถึกความเร็วก็เร็วกว่า Apache นะครับผมแล้วก็ ข้อดีก็คือมันถึกกว่าด้วยแล้วก็ มีกระสุนที่ cooldown ช้ามากโอ้เร็วมาก <laughs> กระสุนตรงนี้นี่ใช่ไหมกระสุนปืนกลที่เรายิงนี่มัน cooldown โคตรเร็วนะอันนี้ก็คือจุดที่มันเด่นกว่า Apache ใช่ไหม มันจะ cooldown เร็วกว่าแต่ข้อเสียคือไม่มี bomb ล็อกเป้านะที่เหลือดีหมดแค่นั้นแหละ ความคุ้มค่าผมก็ให้คุ้มแล้วกันคุ้มกลางๆ เพราะว่ามันไม่มี bomb ล็อกเป้าอันนี้คือเสียดายมากเพราะว่าถ้าโดน Apache โจมตีนี่บอกเลยไม่เหลือเพราะว่า จะเอา MI24 นี่ไปยิงเขาจะเอา bomb แบบเนี้ยไปยิง bomb ธรรมดาเนี่ยโอกาสโดนมันก็น้อยนะเพราะว่ามันเล็งยากถ้าเราจะยิงแบบสายๆสะบัดสะบัดเอาอะไรก็โดนยากเหมือนเดิม แต่สู้แบบสู้ทางบกภาคพื้นดินนี่บอกเลย <laughs> เรียบร้อยถือว่าเป็นฝันร้ายของคนขับรถก็เลยละกันนะท่านผู้ชมนี่ถ้าเรายิงภาคพื้นดินแบบนี้บอกเลยโคตรโหดนะนี่ยิงทั้งบอมทั้งกระสุน โอกาสรอดนี่น้อยมากเลยท่านผู้ชมนะอันนี้ก็คือความคุ้มค่าเหมือนกันของ MI24 นะ แต่ราคา999 Robux ถ้าใครอยากได้ก็จัดเลยนะครับผมถ้าใครยังไม่อยากได้ก็ อย่าเพิ่งก่อนก็ได้นะแล้วแต่ AH64 ก็ถือว่าเป็นทางออกอีกทางหนึ่งก็ได้นะถ้าใครยังไม่มีทั้งสอง ก็จะประมาณนี้ความคุ้มค่านะ ผมให้อาปาชีคุ้มกว่านิดหน่อย จริงๆมันมีบอมล็อกเป้าผมชอบแค่นั้นแหละอาปาชีแต่ผมชอบอันนี้ก็คือ เขาเรียกว่าอะไรนะมันถึกกว่าแล้วก็มีกระสุนตรงนี้ไว้สู้ภาคพื้นดินได้แบบสะดวกสบายอันนี้ก็คุ้มมากเหมือนกันนะผมให้ความคุ้มเท่าๆกันแล้วกันท่านผู้ชมเพราะว่าต่างลำมันก็มีข้อดีข้อเสียต่างกันนิดหน่อยไม่ต่างกันมากอะไรประมาณนี้นะท่านผู้ชมนะ มาท่านผู้ชมต่อมาเราจะมาพูดในเรื่องของการออกแบบการดีไซน์ของ AH-64 Apache ของเรานะว่ามันเป็นยังไง แมปนี้ไม่ต้องพูดเยอะนะท่านผู้ชมความสมจริงมันมีแน่นอน <laughs> นี่แต่ผมชอบมัน Apache อย่างหนึ่งเว้ยสีดำไว้ข้อดีคือเวลาสู้รบตอนกลางคืนนะ จะทำให้คนที่ยิงเราอยู่บนภาคพื้นดินนี่มองไม่เห็นเราเว้ยมองเห็นเราลำบากในเวลากลางคืนนะอันนี้คือข้อดีของ Apache ที่ผมชอบอีกอันนึงนะการออกแบบมันดำเมื่อมหมดเลยแต่ไม่รู้ว่าของจริงมันจะดำแบบนี้หรือเปล่า แต่ความสมจริงผมว่าอันนี้มันสมจริงว่ะไม่รู้จะวิจารณ์อธิบายยังไงแล้วความเท่ความอะไรเพราะว่ามันน่าจะออกแบบมาจากของจริงนะในแบบนี้ซะส่วนใหญ่หรือเปล่า ก็จะประมาณนี้นะการดีไซน์ก็ให้คะแนนเต็ม10เลย <laughs> มันเท่ดีเว้ยมันเหมือนจริงเว้ยดูดิ มาต่อมาเราจะมาพูดถึงเรื่องการออกแบบของ MI24 นะ MI24 นี่มันจะเป็นลายแบบลายเหลี่ยมๆใช่ไหม ลายทหารแบบเหลี่ยมๆแต่ผมไม่รู้ว่าของจริงมันเป็นอย่างนี้หรือเปล่านะเป็นลำโคตรใหญ่นะใหญ่กว่า Apache หรือเปล่าวะ มันก็สมจริงอีกแหละผมคิดว่ามันน่าจะสมจริงนะมันน่าจะออกแบบมาจากของจริงมั้งคิดว่าใช่ไหม แบบนักรบทะเลทรายอะไรประมาณนั้นหรือเปล่าสไตล์ <laughs> นี่ผมไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นเครื่องบินของประเทศอะไรนะ ใครรู้ก็สามารถ Comment บอกได้การออกแบบก็10 เต็ม 10แล้วกันเพราะว่ามันเหมือนมากเลยไม่รู้จะพูดยังไงและพูดเยอะไม่ได้ จริงๆมันเหมือนจริงๆไม่ได้อวยด้วย สรุปก็คือความคุ้มค่ามันก็อยู่ที่คนชอบอันนี้มันเท่าๆกันนะเพราะว่า Apache 64 มันเป็นของฟรีแต่ข้อดีของมันก็คือมันสามารถล็อกเป้ายานพาหนะได้ทุก อย่างในแมปนี้เลยนะ นี่ Apache 64 ของเรา25 คิวดิทำ quest เวรกรรมผมบอก15 คิวมันไม่ใช่ นี่แหละที่ผมชอบ AH 64 ก็คือมันเขาเรียกว่าอะไร มันล็อกเป้าได้แค่นั้นแหละ ข้อเสียก็คือมันบางกว่า MI 24 แล้วก็ช้ากว่านิดหน่อยแต่ความเร็วน่าจะไม่มีปัญหาสำหรับยานพาหนะนะ แล้วก็สำหรับ MI 24 ผมชอบกระสุนอันนั้นนะท่านผู้ชมที่ผมยิงรัวๆนะ มันยิงคนทางบกได้แบบ สุดยอดนะแล้วก็ cooldown เร็วมากนี่คือผมชอบแล้วก็ความถึกมันถึกกว่า AH 64 ระดับหนึ่งนะประมาณ 30-40% นะถึกห่างไม่มากนะท่านผู้ชมความถึกความแข็งแกร่ง อะไรประมาณนั้นแล้วก็ MI 24 นี่ก็เร็วกว่านิดหน่อย ก็ไม่มากแล้วก็ เรื่องบอมนี่ไม่มีบอมล็อกเป้าเหมือน Apache ไปแต่ผมก็ชอบอยู่ดีแหละชอบทั้งสองนะคลิปนี้ก็ ถือว่าโหดทั้งคู่ พูดง่ายๆคือ MI 24 ไม่มีบอมล็อกเป้าแค่นั้นแหละถ้ามันมีคือโหดสุดในปัตตภี <laughs> โอเคมันอย่างน้อยมันก็มีกระสุนที่สามารถต่อสู้ทางภาคพื้นดินได้แบบโหดนะครับผมท่านผู้ชมถึงมันจะสู้ AH-64 ไม่ได้นะครับผม โอเคนะครับผมวันนี้ก็ขอจบคลิปนี้ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับผมนะก็ ลองมาซื้อก็ได้นะถ้าใครอยากซื้อ MI24 ก็จัดเลยถ้าใครอยากทำ quest เอา AH-64 Apache อะไรก็ทำ quest เอาได้นะท่านผู้ชมนะก็ ไปวันนี้ก็มาพูดเท่านี้แหละนะครับผมวันนี้ก็ขอจบคลิปเท่านี้นะครับชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ผมด้วยนะครับผมนะกับ ID ของน้องเพน ไปแล้วไปแล้ว